เมื่อคืนดึกปะวะ
ดึกมาก รอกันหลายร้าน
<laughs>
แล้วตั้งแต่บิดมาเนี่ยพี่ได้ดูยังอ่ะ
ยังเลยรอดูเนี่ยครับ
โอ้ยอยากเห็นแล้ว
ไอพวกฝึกงาน วันสุดท้ายก็ยังมาสาย
ขอโทษจริงๆค่ะพี่ ใบรับรอง
อะไรอะไรอะไรใบอะไร
ใบรับรอง
รับรองอะไร
ใบรับรองฝึกงาน
อย่างนี้จะเซ็นให้ดีไหมเนี่ย ฮะ
มาก ง่วงมากมาก
หวังว่า
ไม่ไหววะ
MV นี้ไม่ทำให้พี่หลับนะ
เออ เอายังเอายัง
เป็นไงบ้าง
แล้วเป็นไงหายไปกี่คิว
ก็2-3 คิวอะครับ
เหรอ แล้วไอ้นี่เป็นไอ้จ๋าเราเล่นดีไหม
ก็ดีนะพี่คือจริงๆแล้วอ่ะ MV ตัวเนี้ยฮะมันไม่ได้มีอะไรให้เขาเล่นกันมากอยู่แล้วอะฮะแล้วก็เท่าที่เราแบบ ได้เจอกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเขาโอเค ส่วนแบบถ้าเกิดพี่น้ำจะไปเขาไปทำอะไรแบบภายภาคหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะทำได้อยู่แล้ว
อืม
อืม
เออแล้วไอ้ MV เรื่องที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะตกลงได้ทำป่ะ
ก็รอเขา confirm อีกทีอะฮะ
เอออยากดูอ่ะอยากดูว่าออกมาแล้วมันเป็นไง
ก็จะลองดูพี่ เอาเลย แชมป์ปิดไฟที
Baby, I really want you to know what's inside of my heart. But every time you come around, I just lost my words.
แค่เธอเดินมาโอ้หวันไหว แค่เธอเดินไปโอ้ใจสั่นกลิ่นเธอช่างเย้ายวนใจ ร้าย Love you, miss you so much, baby. ทุกๆครั้งที่ฉันตื่นฉันคิดถึงแต่เธอ Oh yeah อยากกลับไปเจอกับเธอใน
เฮียโคตรดีอะพี่
เออว่ะ
พี่ชอบมากเลยซัน มากจริงนะ
ขอบคุณครับพี่นาย
ผมว่าฉากท้ายอ่ะน่าจะยืดออกสักนิดนึงว่ะ
เอาทำไมฮะ
คือช็อตท้ายมันสวยอ่ะ
อืม
คราวนี้เลยอยากให้แช่นานๆคือแบบกลัวเวลาเอาไปใช้จริงเดี๋ยวคนดูไม่ทันแล้วเสียดายอ่ะ
อืม
มันสวยเออ
อืม
กลัวไม่อิ่ม
ใช่ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวผม แก้ตัวงานหน้าแล้วกันครับพี่ต๋อง
เฮ้ยไม่คือพี่เข้าใจมันเป็นมันก็อาจจะเป็นแบบเป็นทางของซันอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่าตัวนี้โอเคแล้วที่สำคัญใครไปกล้าแก้งานเทพว่ะ
ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ต๋องไม่ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นคนอื่นๆ เป็นไงกันบ้างอะครับคอมเมนต์งานเราได้นะครับ เราอยากรู้แบบชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องฝึกงานนะครับ คอมเมนต์งานเราหน่อยดิ พูดได้เลยนะแบบชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราโอเค อืมเงียบอีก เฮ้ยพูดได้จริงๆนะ ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเราโอเคเราอยากรู้จริงๆว่าแบบเออรู้สึกกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรวะพี่
เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้คือเป็นอย่างนี้กันหมดเลยอ่ะพี่คือแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราว่านะ เรียนมาด้านนี้แล้วอ่ะตัดสินใจเรียนมาด้านนี้แล้วนะพี่แล้วแบบอีกหน่อยทำงานก็ต้องเจอแบบเราอ่ะ
ใช่
เพราะนั้นแบบถ้าเกิดรู้สึกยังไงหรือแบบ ไม่รู้ดิคิดแบบชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ควรที่จะกล้าแสดงออกนะพี่
อืม
อืม พูดได้พูดได้จริงๆเราโอเคมากๆเลยเราอยากฟังจริง
เขินเขิน
เฮ้ย คนอื่นไงไม่รู้นะ
ฮะ
แต่พี่ชอบ
อืมขอบคุณมากครับพี่
พี่ไม่ติดอะไรเลย
พี่ผมว่าอันเนี้ยระดับแบบเข้าชิง MTV อ่ะ
โอ้โห
อืม
เผลอๆมันได้อีกตัวด้วยเนี่ย
พี่ตองไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เอ้ยจริง
จริงจริง
โดนอะโดน
โอเคงั้นก็ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวให้เด็กมันเอาเทปไปส่งออน
อืม
อืม
ครับ
พี่ซันได้แรงบันดาลใจมาจากไหนอะคะ
อ๋อ คือเราว่ามันแบบ ฟังแล้วมันจะตลกตลกอะครับพี่คือแบบภาพ ในสิ่งที่เราฝันเห็นมันนะครับเอามาสร้างเป็น IMV ตัวเนี้ย มันก็เลยออกมาแบบแปลกๆอะครับ
อืม
อืม
โคตรเทพอะเซอร์เซอร์ตล อ
no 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 no
ดเซอร์ตลอด
ฝันยังเท่เลยอะ
ว้า
แล้ว
เบาๆเบา
พี่ ใช้เวลาคิดนานไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่งนะ <coughs> ก็ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหญ่คือแบบหมายความว่า ทางต้นสังกัดนะครับเจ้าของค่ายเขาก็คาดหวังกับเราเยอะเราก็ทำกับเขามาแบบหลายตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้เขาก็อย่างที่ว่าครับคือเขาคาดหวังกับเราเยอะ
อืม
มันก็ มันก็มีแบบแอบกดดันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าจะให้สารภาพจริงๆอ่ะคือแบบ อย่าไปบอกใครนะครับคือเราเพิ่งคิดได้แบบ คืนก่อนวันส่งงานนะครับ
เทพอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
ตลอดเบื้องหลัง
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น มันเรื่องจริงเว้ยเรื่องจริง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
พี่ซัน ก๊อปแจนแอนสแกนมาใช่ไหมคะ
เราว่า อาจจะจำผิดมาหรือเปล่าครับ
ถ้างั้นเดี๋ยว ขอรหัส Wi-Fi ชานี้ได้ไหมคะ เปิดใน YouTube
เดี๋ยวนะ วงอะไรของน้องวะแจนแอนสแกน
มันเป็นวงอินดี้เมืองนอกอะค่ะ
เหรอ ไม่เห็นเคยได้ยินเลย
ก็ถ้าพี่ไม่รู้จัก คนอื่นก็คง ไม่เคยดู MV เหมือนกันนะคะ
น้อง พี่ว่าพูดอย่างเงี้ย แรงไปว่ะ
ก็ พี่ซันเขาบอกให้กล้าแสดงออกแล้วก็ แชร์ไอเดียก็เลยพูดตามที่คิดออกมาค่ะ
ก็ใช่แต่เราเป็นเด็กพี่ก็เป็นผู้ใหญ่มันก็ต้องมีมารยาทด้วยไม่ใช่มาหักหน้ากันกลางที่ประชุมแบบนี้
แต่ถ้าพี่ซันไม่ได้ก๊อปมันก็
เฮ้ยแต่น้องไม่ได้มีหลักฐานอะไรนี่
หนูถึงขอ Wi-Fi พี่ไงคะ
พี่ก็บอกน้องเขาไปเลย ว่าพี่ไม่ได้ก๊อป ผมอยู่กับพี่มาตั้ง4-5 ปีอ่ะ ผมไม่เคยเห็น reference อะไรของพี่เลย พี่ก็คิดเองตลอด บอกไป แม่ง
พี่ว่าเรา อาจจะจำผิดจริงๆก็ได้อะ มันอาจจะบังเอิญ
หนูใช้ 3G โหลดไปครึ่งหลอดแล้วอะค่ะเดี๋ยว รอแป๊บนึงแล้วกันนะคะ
ซันกูว่ามึงปล่อยให้เด็กเล่นหัวมากเกินไปแล้วอ่ะ
ให้น้องเขาโหลดไปซัน จะได้รู้ไปเลยว่าต่อไปนี้เวลาจะว่าอะไรใครก็ จะได้ไม่สุ่มสี่สุ่มห้า
อิมพอเหอะ
อืม ไม่ทันแล้วว่ะมึง
ไม่เห็นเหมือนเลย
ส่วนตัวพี่นะพี่ว่า ถ้าที่นี่มันไม่เคยมีใครทำก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะ มันก็เหมือนเรานำเข้างานจากต่างประเทศไงดีไม่ดีไอ้วงอินดี้เนี่ย ต้องมาขอบคุณเราอีกนะเพราะว่าเราอะทำให้มันป๊อปขึ้น แต่ <laughs> นี่พี่ไม่ได้ว่าซันนะพี่ พูดไปเฉยๆ
ไม่รู้สิผมว่าเรื่องก๊อปมันเรื่องเฉยๆอ่ะมันทุกวันนี้ original idea มันก็ไม่มีแล้วในโลกนี้ทุกคนมันก็ adapt กันไปมา ถ้าเกิดไม่ก๊อปกันป่านนี้คนไทย ก็ตีขิมเล่นจะเข้กันไป ใครเล่นกีตาร์เมื่อไหร่ก็คือลอกอ่ะก็กีตาร์ก็ของฝรั่งอ่ะ
อืม
ผมว่า เรื่องก๊อปเป็นเรื่องปกติอ่ะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย
อืม น้องคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออิมค่ะ
อิมนะคะอิม พี่ว่าอิมอะเอาเวลาที่ จับผิดคนอื่นน่ะไปฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ทำงานให้มันดีเท่ากับที่พี่ซันเขาทำ แล้วเราก็ค่อยมาคุยกันทีหลัง
พี่ซันคะ หนูแค่ขอให้พี่พูดออกมาว่าพี่ ขโมยเขามาเองค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ก็บอกแม่งไปว่าพี่ไม่ได้ทำ ใครจะมาทำอะไรพี่วะ ใคร แบบเนี้ย พี่คงเซ็นใบฝึกงานให้ไม่ได้แล้วว่ะ
พี่ซันคะ แค่พี่พูดออกมาเองค่ะ
อืม เราก๊อป เราขโมยงานเขามาเองนะ หนูเอาใบนั่นมาให้เขาเซ็น ใบเซ็นฝึกงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่
อิมครับ โทษนะครับเราขอถามอะไรนิดนึงดิ โน้ตบุ๊กที่อิมใช้อะครับ มันลง Windows แท้ป่ะครับ
ปกติเรามักจะพูดกันว่าการคอร์รัปชันนั้นเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากของสังคมทุกสังคม แต่ถ้ามาถามอาตมาอาตมาอยากจะบอกว่ายังมีสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือการมีทัศนคติที่บอกว่าคอร์รัปชันนั้นเป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องปกติในสังคมที่ใครๆเขาก็ทำกัน ประเด็นต่อมาที่น่าคิดก็คือ เราจะต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกกันว่าการก๊อปปี้การขโมยไอเดียขโมยลิขสิทธิ์ทางปัญญาของคนอื่น กับอะไรคือการได้รับแรงบันดาลใจ ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะเห็นได้ชัดว่ามีคนพยายามที่จะ แก้ต่างให้กับการขโมยว่าเป็นการได้รับแรงบันดาลใจเราจะต้องแยกสองสิ่งนี้ออกให้ชัดเจนขโมยคืออาชญากรรมผิดส่วนการได้รับแรงบันดาลใจอันนี้เป็นเรื่องที่เรายอมรับกันได้เพราะว่าแท้ที่จริงในวงการนวัตกรรมทั่วโลกก็ล้วนแล้วแต่ได้รับแรงบันดาลใจได้รับแรงสั่นสะเทือนจากคนนั้นคนนี้เล็กๆน้อยๆทั้งหมดทั้งสิ้นจะต้องนิยามสองเรื่องนี้ออกมาให้ชัดเจนแล้วเราจะรู้กันว่าใครกำลังทำผิดหรือใครกำลังทำงานสร้างสรรค์นวัตกรรม